กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัย สัปดาห์ที่ผ่านมามีการแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักไปแล้วนะคะว่าการลงทุนใน Forex นั้นแตกต่างจากการลงทุนใน Forex ทรี ดี ที่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่อย่างไรบ้าง มาในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของแอปพลิเคชันเงินกู้ที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ และมิจฉาชีพค่ะก็ใช้ช่องทางนี้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทำให้เหยื่อต้องสูญเงินกันไปเป็นจำนวนมหาศาล วันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลจะมาเล่าให้เราได้รับทราบกันนะคะ ถึงเรื่องของแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ จะมีวิธีการแนะนำให้เราสังเกตด้วย แบบไหนเป็นของแท้แบบไหนเป็นของปลอม แล้วถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องการที่จะกู้สินเชื่อ ต้องการที่จะกู้เงิน ควรที่จะเลือกแอปพลิเคชันแบบไหน เพื่อที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันค่ะ
แอปเงินกู้ก็มีของธนาคารมีทำอยู่ นะครับก็ทุกทุกธนาคารตอนนี้ก็เริ่มทำระบบที่เป็นแอปเงินกู้ เงินกู้ในบ้านเรามีหลายเลเวลนะครับเป็นระบบเงินกู้ที่เขาเรียกว่าเงินกู้ของบริษัทขนาดใหญ่อันนี้ไม่ต้องห่วงเขาเลยเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่มีทนายมีระบบเช็คแล้วก็ระบบบริษัทขนาดกลางแล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงซึ่งคนใช้กันเยอะก็คือ Micro Micro Finance แล้วก็ Nano Finance พวกนี้ ถ้าเป็นแอปของธนาคารกับแอปของบริษัทที่ได้เขาเรียกว่า license จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคุณใช้ได้เลยอันนี้ของจริงแน่นอนนะครับถามว่าเช็คได้ไงนะครับก็ถ้าอันไหนไม่รู้นะครับเข้าไปเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยโทรไปหา call center ของธนาคารแห่งประเทศไทยถามว่าไอ้บริษัทนี้มันทำแอปนี้มีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงคุณก็ใช้ของเขาได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างแอปอันนึงที่ที่ที่เราไปอยู่นะครับอย่างผมผมเป็นบอร์ดของธนาคารหนึ่งอยู่เขาก็เขาก็ทำแอปขึ้นมาแล้วเขาปล่อยกู้จริงเพราะว่าอันนี้มี regulator นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยมันมีใครก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน list ที่เป็นแบงก์หรือคนที่ให้บริการตรงนี้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าบาง <coughs> สิ่งที่หลายคนเขาทำก็คือว่าเวลาเขาจะหลอกคุณเนี่ย ว่าเขาเขามีแอปของจริงเนี่ยเขาจะทำ Photoshop บอกว่าเขาได้ license เนี้ยมาจากธนาคารเพราะเนี่ยสิ่งที่ผมเช็คนะผมจะไม่เชื่ออะไรที่คนส่งมาให้ ส่วนใหญ่ผมจะเชื่อในสิ่งที่ผมผมรู้ว่าผมต้องไปเช็คที่ไหน นะครับแล้วถ้าโทรไปเช็คแล้วเนี่ยเขาบอกยืนยันว่าอันนี้ใช่นะครับแล้วเวลาเช็คเนี่ยอย่าไปเช็คที่เดียวนะครับเช็คสัก สองสาม ที่เพราะบางทีเขาให้เบอร์หลอกมาให้คุณโทรไปแล้วก็เป็นคน call center คอยรับอีกรอบหนึ่งเพราะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันหลอกได้เกือบทั้งหมด วันนี้ต้องระวังทุกครั้งที่จะใช้อะไรต้องระวัง
สำหรับคุณผู้ชมที่มีความประสงค์จะขอกู้เงินขอสินเชื่อแนะนำเลยนะคะว่าให้ไปติดต่อที่สถาบันการเงินที่ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยและถ้าหากว่าอยากจะกู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันที่ส่งมาให้ตามโซเชียลมีเดียแล้วก็จะต้องตรวจสอบกับธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนว่าแอปพลิเคชันไหนเป็นของแท้แอปพลิเคชันไหนเป็นของปลอมเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ